เด็กๆวันนี้เราจะมาเฉลยการบ้านกันนะคะ ที่ครูให้ไปเนาะ ถ้าปกติเราหารเดิมๆเลย ก็จะเป็น 588 หารด้วย 12 ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เราก็ต้องมาท่องแม่ 12 ใช่ไหมลูก 12 อะไรไม่เกิน 5 ใส่ 0 ไปเลย 12 อะไรไม่เกิน 58 12 อะไรลูก 12 1 2 2 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 เกินใช่ไหม ดังนั้นก็ต้องเป็น 12 4 48 ต่อไปลบกัน 8 ลบ 8 เหลือ 0 5 ลบ 4 เหลือ 1 ดึงตัวนี้ลงมาค่ะ นั่นก็คือ 8 แล้ว 12 อะไรล่ะ ได้ 108 ก็ท่องไปก็ได้นะ 12 5 6 12 6 12 2 18 4 2 8 9 6 2 9 12 9 ได้ 108 อันนี้เป็นวิธีแบบเดิมๆล้าๆแล้ว ทีนี้เรามาดู ถ้าเป็นการหาผลหารโดยใช้ตัวประกอบ เราบอกว่าไอ้ตัวประกอบเนี่ย ก็คืออะไร ตัวที่มันมาคูณกันได้ เอาง่ายๆเลย หรือตัวที่มันหารตัวเนี้ยลงตัว ซึ่งมันก็จะมี 1 คูณ 12 มี 2 คูณ 6 แล้วก็มีอะไรคะ มี 3 คูณ 4 อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหนเลยนะ เราจะดึงคู่ไหนมาใช้ก็ได้ งั้นวันนี้ครูจูนขอดึง 2 กับ 6 ละกันนะคะ ก็จะได้ว่า ตั้งหารสั้นจ้า 588 หารด้วย 2 ก่อน 2 อะไรไม่เกิน 5 2 อะไรลูก 2 2 เป็น 4 จาก 5 เมื่อกี้เราได้แค่ 4 ใช่ไหม มันก็จะเหลืออยู่ 1 เอาไปรวมกับตัวข้างหลัง ถูกไหมคะ ก็จะเป็น 18 นะ ไม่ใช่เอา 1 กับ 8 มาบวกกันเป็น 9 นะคะ เป็น 18 2 อะไรไม่เกิน 18 หรือ 2 อะไรได้ 18 ก็คือ 2 9 ต่อไป 2 อะไรได้ 8 ก็เป็น 2 4 ทีนี้ต่อไปอะลูก ก็เอาอีกตัวหนึ่งมา เมื่อกี้เราเอา 2 มาแล้วใช่ไหม ต่อไปเอา 6 มา เหมือนเดิมค่ะลูก มันดูนะ ดูนะ 6 อะไรได้ 2 ไม่มีอ่ะ ใส่ 0 ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้กันลืม เอาไปรวมกัน 2 อะไรไม่เกิน 29 2 อะไร เอ้ย ขอโทษ ไม่ใช่ 2 6 6 อะไรไม่เกิน 29 ท่องเลยจ้า 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 เกิน ก็ต้องใส่แค่ 6 4 24 24 แต่เราต้องการ 29 เหลือเศษเท่าไหร่อ่ะ 24 25 26 7 28 29 ก็ต้องเหลือเศษ 5 เอา 5 เนี่ยไปรวมกับตัวข้างหลัง ต้องเป็นเท่าไหร่ 54 ใช่ไหม ต่อไปดูว่า 6 อะไรได้ 54 สตาร์ทที่ 6 5 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 เห็นไหมว่าคำตอบเป็นยังไงกันคะ เป็นยังไงลูก ตรงกันไหม อันนี้ถ้าตั้งหารนี้ก็ได้ 49 ตั้งแบบนี้ก็ได้ 49 เช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าดังนั้นข้อนี้จะตอบ 49 จ้ะ อ่ะ มาดูอันนี้บ้าง เหมือนเดิมลูก เช็คเหมือนเดิมเลย ก่อนอื่นมาตั้งหารแบบที่พวกหนูเคยทำคือหารยาว 2048 หารด้วย 32 ใช่ไหม ทีเนี้ยไอการทำแบบเนี้ยหนูจะต้องมาดูว่าแม่ 32 เลยนะ ถูกไหมลูก 32 32 อะไรได้ 2 ไม่มีใส่ 0 32 อะไรได้ 20 หรือน้อยกว่า 20 มีไหม ก็คือ 0 นั่นแหละ เพราะว่า 32 คูณ 0 ก็ได้ 0 นั้นเราก็เลยต้องมารวมเป็น 3 ตัว 32 คูณกับอะไรไม่เกิน 204 ไม่เกิน 204 นะ อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ครูจูนแนะนำให้หนูมาค่อยๆคูณแบบนี้ 32 คูณ 1 ต้องได้ 32 อย่างนี้ป่ะ เนาะ แต่ดูสิ อันนี้แค่ 32 แต่โจทย์ที่เราต้องการคือ 204 ลองเอาไปคูณ 5 สิ เกินหรือยัง 5 5 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 ตรงนี้นะ 5 3 15 เป็น 16 เกินหรือยัง ยังไม่เกิน อ่ะ ลองอีกสักตัว 32 คูณ 6 6 2 12 ใส่ 2 ทด 1 6 3 18 เป็น 19 ก็ยังไม่เกิน นะ ลอง 32 คูณ 7 สิลูก 7 2 14 ใส่ 4 ทด 1 7 3 21 22 เกินเนาะ แสดงว่าตรงนี้คุณจะต้องใส่เลขอะไรคะ ใช่แล้ว ใส่เลข 6 32คูณ6ได้ 192ค่ะลูก เอามาลบกัน 4ลบ2เหลือ 2 มันก็คือ 20ลบ19เหลือ 1 ดึงอะไรลงมา ดึง 8 32อะไรไม่เกิน 128 อันนี้ถ้าคูณ 5 เกินมาใช่ไหม เราก็มาลองทดใหม่อีกสักรอบหนึ่ง 5 6 7 ไปแล้ว ลอง 32คูณ4สิ 4 1 4 4 2 8 ใส่ 8 ไว้รอ 4 อันนี้ 4 3 12 อ่ะ โอเค แสดงว่าตรงนี้ หนูจะต้องอะไรคะลูก ใส่ 4 นั่นเองนะจ๊ะ ก็เป็น 128 ลบกันเหลือ 0 อันนี้คือวิธีการเดิมนะ โอเคไหม เดี๋ยวย่อนี้ก่อน ทีนี้ค่ะลูก มาใช้วิธีใหม่ คืออะไร คือการหารสั้น หรือการหารโดยใช้ตัวประกอบ เหมือนเดิมจ้ะ ดูซิว่า 32 อ่ะ ตัวประกอบมีอะไรบ้าง มี 1 คูณกันได้ 32 มี 2 คูณ 16 มีอะไรอีก 3 ไม่ได้ 4 4 คูณกับอะไร 4 คูณกับ 8 ถูกไหม 6 5 ได้ไหม 5 ไม่ได้แน่นอน 6 ไม่ได้ 7 ไม่ได้ 8 แล้วก็ 8 เหมือนเดิม ดังนั้นครูจูนจะใช้คู่นี้ในการหานะ โอเคไหมคะ ครูเอาสีอะไรดีนะ สีนี้ละกัน 4 ใช่ไหม เอา 4 ก่อน 4 อะไรได้ 20 4 5 ใส่ไปเลย ใครจะใส่ 0 ตรงนี้ก่อนก็ได้นะ 4 1 เป็น 4 4 อะไรได้ 8 4 2 แค่นี้เองเนาะ อ่ะ ต่อไป ไปตัวต่อไปค่ะลูก เอา 8 นะ เมื่อกี้เราใช้ 4 ตัวนี้ไปแล้ว ทีนี้มาใช้ 8 8 8 อะไรไม่เกิน อันนี้ใส่ 0 ใส่ 0 ไปเลย เพราะว่ามันไม่เกิน 5 8 อะไรไม่เกิน 51 8 อะไรลูก 8 5 40 8 6 48 8 7 56 เกิน ก็ต้องใช้ 8 6 8 6 แต่เมื่อกี้ 8 6 มันได้ 48 ใช่ไหม 48 สิ่งที่เราต้องการคือ 51 48 49 50 51 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 3 เอา 3 อ่ะ ไปรวมกับ 2 เป็น 32 8 อะไรได้ 32 8อะไรลูกมองเห็นไหมเดี๋ยวครูจูนเขียนให้ชัดๆอ่ะเป็น32 8อะไรได้32คะลูก8 8 4 32อ่ะสุดละ ดังนั้นคำตอบเป็นยังไงคะเช็คซิว่าคำตอบฝั่งทางนี้ที่เราหารปกติก็ได้เหมือนเดิมตรงนี้ก็ได้64ดังนั้น ข้อนี้อ้าว ผิด นะข้อนี้ตอบ64โอเคไหมคะ